เกดลูก เกด
เฮ้ย
ช้าก่อนพี่เจ้าค่ะฝ่าบาทช้าก่อน ไอ้คู่
โถ่เว้ย
พูดมายังไง
มึงจะหากาคารเข้ามาสอน มันไม่ใช่เรื่องของมึง ผู้หญิงคนนี้ กูต้องการ จะปลักมันทำเมีย มึงอย่ามาเสือกหลีกทางไปซะกู
ขอเดชะ กระหม่อมคงหลีกให้ไม่ได้
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นลูกกระหม่อมพุทธเจ้าค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
แม่ แม่มึงไม้อ่อนเชียว อ้าวไหว้พอแล้วเลยไปไหว้แม่เขาด้วยเด็กคนนั้นอ่ะ มึงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
พ่อครับวันนี้พ่อพาเมียมากี่คนครับเนี่ย
อ่ะตอบสิพงท่านเขาถามมึงจะอ้ามึงทำไม
ไม่
เออ
มีแต่ลูกไม่มีเมีย
ทำใจไม่ได้หนีตายไปแล้ว
มึงรู้ได้ไงว่าเมียกูตาย
อ่ะก็ได้เรื่องไง ใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่ไงกูถามว่ามึงรู้ได้ยังไง
เออ กูนั่งดูอยู่ข้างฉากทำไมกูจะไม่รู้
เอาล่ะ ถ้าผู้หญิงคนนี้ เป็นลูกสาวมึงใช่ไหมครู
ใช่พระเจ้าค่ะ
ก็ดี กูต้องการลูกสาวมึงเป็นเมียกู มึงไปบอกให้ลูกสาวมึง ยอมเป็นเมียกูสงสัยหน่อยดิไป
ขอเดชะ ปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่ ปลูกอู่ต้องตามใจผู้นอน ลูกกระหม่อมเลี้ยงได้แต่ตัวหัวใจลูกกระหม่อมเลี้ยงไม่ได้ ต้องถามลูกกระหม่อมก่อนพุทธเจ้าค่ะ
เฮ้ย มึงอย่าพูดให้มันมากความสิวะกูบอกว่าให้ไปบอกลูกสาวมึงไม่ยอมเป็นเมียกู รีบไป เรื่องแค่นี้
กาลเกต
ทำให้ยากทำไมวะ
เจ้าได้ยินแล้วใช่ไหมลูก
ได้ยินแล้วจ้ะ
แล้วเจ้าคิดว่ายังไง
พ่อจ๋า องค์ราชบุตรสมไฟ ทำกิริยามารยาท ไม่สมกับเป็นเชื้อกุสุมารชาติ ไม่สมกับเป็นพระมหากษัตริย์ การะเกดคนนี้ ต่อให้เป็นตายร้ายดียังไง ก็จะไม่ยอมตกต้องไปเป็นเมียของกษัตริย์สมไฟเด็ดขาด
กาลเกตลูก เจ้าคิดถูกแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เจ้าทั้งสองคน รักกันไม่ได้ เจ้าแต่งงานกันไม่ได้
จะคุยอะไรกันนักหนาเนี่ย
ขอเดชะ กระหม่อมถามลูกกระหม่อมแล้ว
ว่าไงว่าไอ้ครู
ลูกกระหม่อมไม่ยินยอมเพราะฉะนั้นกระหม่อมช่วยไม่ได้พุทธเจ้าค่ะ
เรื่องแค่นี้มึงทำให้กูไม่ได้
สร้างความโกรธให้กับราชบุตร
ช่วยไม่ได้
หลบหน้า
ไอ้ลูก
ลืมตัวชี้หน้า
ที่มึงกล้ามา มาชี้หน้ากูอีกแล้วเหรอ มึงรู้ไหม ตั้งแต่กูเกิดมา เสด็จพ่อเสด็จแม่ ยังไม่เคยกล้าชี้หน้ากู แต่นี่มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร มึงกล้าบังอาจชี้หน้ากูสองครั้ง ได้ กูจะทำให้มึงได้รู้ ว่าผลของการที่มึงชี้หน้ากู มันคืออะไรมึง
ด้วยความโกรธ ใช้พระสาร ตัดนิ้วของหานรงค์ นิ้วที่หานรงค์ชี้หน้าของราชบุตร
โอ้ย สะใจไหม เป็นไงวะสเตฟาน มันไหมวะ
มันมันพี่ค่ะ
สร้างความโกรธ
กระเกดลูก
ไอ้ราชบุตรใจอ่อน
ต้องกลับบ้านไปลูกไม่เป็นไร
ไอ้คนชั่ว
พ่อไม่เป็นไร โอ้ย
ไอ้จิตใจมึงทำด้วยอะไร มึงทำแบบนี้ไปทำไม
ไม่เป็นไรลูก
รู้หรือเปล่าว่าการกระทำของมึง ไม่ต่างอะไรกับไพร่ไร้การศึกษา อยากจะได้กูกระเกตไปเป็นเมียมากใช่ไหม ได้ ถ้ามึงอยากจะได้กูกระเกตไปเป็นเมียแล้วล่ะก็
กระเกดกลับบ้านลูก
มึงจะต้องได้แต่ร่างที่ไร้วิญญาณของกูเท่านั้นมึงฟังเอาไว้
ได้แต่ร่างที่ไร้วิญญาณแล้ววะ
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร
ยิ่งเพิ่มความโกรธให้ราชบุตรใช้พระสาร เสียบไปที่ทรวงอกของหานรงค์ เขาจะรู้หรือไม่ ว่าผู้ชายคนนี้คือพ่อ เป็นผู้สร้างให้เขาได้เกิดมา
มันไหมวะ
มัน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 
แค่ ลูก ก็แค่ เสียนัก แต่ความรัก คนกัน ดูหรือมันมาฆ่า พ่อมัน แบบไม่รู้นั่นรู้นี่ พ่อหวังให้ลูก เป็นใหญ่ เอาใจใส่ดูแล แต่ลูกมันเลว แท้ๆทำไมมันแย่ อย่างนี้ พอรู้ว่าลูก ใจโหด แต่พ่อ ไม่โกรธ ไม่เกลียด หรือแรงบาป มันกลับมาเบียด มันกลับมาเสียดมาสี เจ้าตัดนิ้ว พ่อขาด จนเหลื อดสาดไหลนอง โคโมงไอ้ลูกจ้องห้อง จนตาที่มองเริ่มลี ต้องหยุดเลี้ยง สิ้นลม ก่อนจะโสมจะสุด ต้องหยุดเลี้ยง สิ้นสุด ยกมือที่กุด ขึ้นชี้ ไอ้ชั่วช้า มึงฆ่าพ่อ มึงคือ ไอ้ทอ ละพี มึง ฆ่ากู มึงจะเสียใจที่สุด ไอ้ ไอ้ทอละพี
และแล้วดวงวิญญาณของผานรงค์ ก็หลุดลอยออกจากร่าง ไปสิงสถิตอยู่ที่ป่าช้า วัดลาดบางประกง กระเกตลูกสาว มีความโกรธหวังจะเอาชีวิตนั่นละ ผู้หญิงหรือจะสู้ชายได้
โอ้โห
ทุกคนครับจ้องมองเป็นตาเดียวเลยครับพี่น้อง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เสียงใครวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวออกจากวัดไม่ได้พะยะค่ะ
ฟังจากเสียงและท่าทางยังวัยรุ่นอยู่ เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน สเตฟาน
พะยะค่ะ
ก่อนที่ครูมันจะตาย มันชี้หน้าด่ากูว่าอีลูกทรพี คำว่าอีทรพี มันหมายความว่าอะไรวะ
คำว่าทรพี มันแปลว่า Happy Birthday
ไอ้ควาย นี่มึงเคยรู้อะไรบ้าง ฮะ
รู้รู้ว่าวันนี้งานช่วยไม่ได้ค่าตัว
รู้แล้ว รู้แล้วว่ามาช่วย
พะยะค่ะ
โอ้โห
ไม่เป็นไร กูจะนำความเรื่องนี้ ไปทูลถามต่อเสด็จพ่อเสด็จแม่ของกู ว่าคำว่าทรพี มันหมายความว่าอะไร ใครหลับไปได้หนึ่งตื่นครับ
ใจเย็นดีโอ้โห
มีลิเกอีกคณะหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่โฆษกอีกฝั่งหนึ่ง ทำไมวันนี้ดุจังโหดจังเลย พอโดนหวยกินก็เป็นอย่างนี้เรื่อย
ทุกคนในสถานที่นี้จงฟัง ถ้าหากว่าใครอ้ายอีหน้าไหน ที่มันกล้ารับเลี้ยงช่วยเหลือ ครอบครัวของไอ้หาญณรงค์แล้วก็ ถ้ากูสองฝ่ายรู้ กูจะตัดหัวมัน เจ็ดชั่วโคตร
ทุยน้ำลายใส่ร่างของหานรงค์ ส่วนทางด้านกาลเกตรู้สึก